แล้วแต่ใครจะมองบางคนก็มองว่าแพงไป
ค่ะ อืม
ซึ่งพี่ก็เข้าใจเพราะนักเตะเพิ่งอายุยี่สิบสองแล้วคุณเล่นแค่บุนเดสลีกาคุณเพิ่งดังมาแค่สองปีอะ
อืม อืมๆประมาณสอง
ปีที่แล้วกับ
ปีใช่
กับกับปีนี้ใช่ไหมแล้วก็ผ่านการเจ็บหนักมาครั้งหนึ่งเจ็บ
อืม ค่ะ
เอ ซี แอล อะไรเงี้ย
อืม
บางคนก็มองว่าเอ้ยมัน
เสี่ยงไหม?
มันแพงเกินไปไหมแล้วก็มีตัวเปรียบเทียบในตำแหน่งเดียวกันที่ที่ลิเวอร์พูลเคยมีข่าวก็คือรายานแชกี
อืม อาที่บอกว่า
อ่าของโอลิมปิกลียง ซึ่งราคาไม่ถึงสามสิบห้าล้านอ่ะ
อื มๆ
มันต่างกันเป็นร้อยล้านบางคนก็บอกว่าระหว่างคนนู้นกับคนเนี้ยบางคนก็บอกถ้าเป็นผมนะผมเอานี้ดีกว่าถูกกว่ามันมันก็ได้แต่เรื่องของฟุตบอลเนี่ยมันอยู่มันอยู่ที่มองจริงๆ
อืม อืม ๆ ค่ะ
แล้วเรื่องของโฟเดนเวสส่วนตัวพี่นะพี่มองว่าราคาเนี้ยมันก็แพงแต่มันสมเหตุสมผลตรงที่ว่าเป็นนักเตะที่หาไม่ได้ง่ายๆ
อืม อา
คือใช้คำว่าครบเครื่องและที่สำคัญคือเหมาะ
อืม
กับการสร้างทีมของลิเวอร์พูลในมุมของลิเวอร์พูลเนี่ย
อืม อืม
ถ้าเป็นนักเตะคนอื่นนะพี่เชื่อว่ายื่นไปทีสองทีแล้วแล้วถูกปัดอะดิวเนี่ยล่มไปแล้ว
ไม่เอาแล้วใช่
แต่ดิวเนี่ย
ไม่ง้อ
มันต้องเดินหน้าต่อไปเพราะว่าคุณสมบัติของของโฟเดนเวียร์ตอ่ะมันใส่เข้ามาอยู่ในทีมลิเวอร์พูลแล้วมันลงล็อกพอดีเลย
ค่ะ อ
คือืคือเป็นนักเตะที่เด่นในเกมรุกแต่เขาเล่นเกมรับดีก็คือเขาวิ่งการเขาเรียกว่าการ
ม
cover พื้นที่อ่ะทำได้ดีบอลสไตล์ของอาร์เน
ค่ะ
สล็อตเนี่ย
อืม